ทำการเกษตรพอเพียง แบ่งปันหล่อเลี้ยง ผู้คนบ้านเฮา ส่วนยายสินมีรถไถนา
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายสินสิพามาพบกับเกษตรอ้อเยาะแอะแงะ เกษตรทั่วทีปทั่วแดนเนาะค่ะเนาะ นี่ยายสินสิพามาเก็บผักหวาน เก็บผักหวานต้นของตาสายนี่แหละ มันงามแฮงหลายก็เลยอยากมาเบิ่ง สะออนหลาย ออกผดเต็มอยู่ ได้พาเจ้าของเรามา โอ้โห งามอีหลี งามแน่ นี่ตาสายกำลังเก็บ
งานนี้บ่ออกคักออกแน่เลย
ออกคักออกแน่ ซุ่มซื่น มันชุ่มซื่น <laughs> คักแน่อีหลี ยายสินสิพาไปชม ชมผดผักหวาน รู้สึกว่าออกคักออกแน่ งามคักงามแน่ สะออนแฮงว่ะ เพีย ปื๊ด ตาลาวกำลังเก็บอยู่ พ่อตาเก็บผดผักหวานติ
โอ้ย ออกอยู่
ปื๊ด ออกคักออกแน่ ตาว่าออกผดคักออกผดแน่เนาะ ป๊าด ออนซอนหลาย
นี่
พี่น้องข่อย ดูเบิ่งแน่ งามคักงามแน่ เอ้ย อยากไปพ้ออยู่เทิงภูจักต้นเด้ จังซี้เนาะ สิคักสิแน่ ความสุขของผู้เฒ่าเนาะ ตาปลูกได้จักปีแล้วก่อนนี่
โอ้ย มันได้ 10 กว่าแล้วเด้อ
10 กว่าปีแล้วติ พ่อแม่นเพิ่นออกผดคักแล้วเนาะ มื้อนี้สิเอาไปแกงลองเบิ่งก่อนติ
กิน
ก่อนขี้ขโมยติ
แกงก่อนซุ่มสิมา
เออ จังใดก็ซิมก่อนเถอะว่าติ ให้เจ้าของซิมก่อนเถอะ จะว่าผู้อื่นมาเก็บก่อนเถอะมันเครียด แม่นบ่ เครียดแฮงแท้เด้
โอ้ เขาไงอยู่
เอ้ย อ่อนซ้อนเนาะ เอาผดยาวๆมันพุ้น เลาะเงาพุ้น เอายาวๆหม่องนี้สั้นอยู่ ตาเก็บหม่องผดยาวๆพุ้น เออ เลาะเงาพุ้น แหนงยาวๆ เออ มื้อรุ่นยังค่อยมาเก็บแหนงสั้นนี่อีก สงสัยเพิ่นสิเป็นตัวผู้ดอก ตัวแม่สิบ่ออกผดแบบนี้ ผดตัวแม่นี่จะออกตามลำต้น แล้วก็เป็นหมากน้อย ติดมาเลย อันนี้ออกไปทั่วต้นเลย คือสิมันเป็นตัวผู้เพิ่น
มันกระเทย
กระเทย เคิ่งผู้เคิ่งแม่ นี่ ภาษา
นี่ มันกระเทยนะ
อ่อนซ้อนเด้เนาะ เนาะ สะออนคักหลาย มื้อรุ่นได้กินยอดพร้อม กำลังออกยอดอย่างคัก ป๊าดโธ่ มันเป็นตามันอีหลีเด้อ ต้นเดียวนี่ก็กุ้มค่า โพดฮ้ายโพดว่า นั่นยอดซื่อตานั่น เออ นั่นซื่อหัวนั่น เป็นตาเอาอยู่ปนกัน เอ้ย งามอีหลี บ่ต้องมาลิใบลิหยังดอก เดี๋ยวเขาก็สิป่งของเขาจั่งซั้นล่ะ อึด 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 พามาเบิ่งทางนี้ ตามาเก็บทางนี้ ยาว ทางนี้จั่งยาวมา เก็บทางนี้ มาเก็บทางนี้ ทางนี้ยาว นี่ อู้ ยอดก็ขึ้นงาม แหนงนี่เพิ่น อู้ย เบิ่งดู ยอดบักใหญ่เลย ป๊าด บ่แม่นเว้ามาปากเป็นเด้ พี่น้อง เบิ่งดู เบิ่ง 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 จะผดเลย ทางนี้สิยาวอยู่ตา ทางนี้สิยาวอยู่นี่ ทางนี้ยาว ทางนี้ยาว เปีย ลองเอา ลองเอา เปีย ยาว โอ้ย มันน้ำตาเราอยู่ อย่างน้อยๆ ก็เจ้าของกินก่อนโลด จะทันให้ขี้ขโมยมากินมันสิเครียด เอา มื้อนี้ยายศิลป์ก็สิพามาพบกับเกษตรอ้อยเยาะแอะแงะส่ำนี้ก่อน เอาไว้มื้อหน้ายายศิลป์สิพามาเก็บผักหวานใหม่ มื้อนี้เก็บผักหวานซอยตาจะเข้าก่อน ผู้ใดมักผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แอ๊ตเสรีนำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ